สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แผงหวย 30 ล้านเปิดใจ ขอท้าวเวสสุวรรณให้ขายหวยหมดแผง ลูกค้าได้รับโชคดี หลังจากที่เมื่อวานนี้มีชาวบ้านตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร รับโชคใหญ่งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสี่ หมายเลข หกสามเก้าสองสามห้า จำนวน ห้า ใบ ซึ่งเป็นเงินรางวัลกว่า สามสิบ ล้านบาท วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้ไปตามหาเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่ ชื่อนายสัญญาปรีชาศิลป์ อายุ สี่สิบหก ปี เป็นชาวบ้านหมู่ที่ หก ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพ่อค้าแผงลอตเตอรี่ ประจำอยู่ที่หน้าวัดยกกระบัตร เล่าให้ฟังว่าผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่คือยายหมวย หรือนางนิตยาอัสโมอายุ หกสิบแปด ปี เป็นอสม คุณยายหมวยชอบสั่งซื้อลอตเตอรี่เลข สองสามห้า กับตนเอง แต่จะเน้นไปที่เลข สาม ตัวหน้าก่อน ถ้าไม่มีจึงเอาเลข สาม ตัวท้าย เนื่องจากเป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่บ้านของคุณยายนายสัญญาพ่อค้าลอตเตอรี่บอกด้วยว่า ตนเองเป็นพ่อค้ามือใหม่ เพิ่งมาขายลอตเตอรี่เมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้ว ที่ผ่านมาเคยขายผลไม้ดอง แต่ต้องเลิกขายเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะค้าขายซบเซา จึงหันมาขายลอตเตอรี่แทน ตอนนั้นก็คิดอยู่แค่เพียงว่าต้องหาอะไรทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวให้อยู่รอดบางงวดก็ขายหมดบ้าง ไม่หมดบ้าง กระทั่งเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว ตนเองไปไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็เช่าเหรียญของท่านมาบูชาขึ้นคอไว้ จากนั้นทุกวันก่อนออกจากบ้าน ก็จะสวดมนต์ท่องคาถาบูชา แล้วขอให้ตนเองนั้นขายลอตเตอรี่หมดแผงในทุกงวด ขอให้ลูกค้าถูกรางวัลใหญ่ๆ ซึ่งก็ปรากฏว่าตนเองขายหมดตลอด ส่วนลูกค้าก็ถูกรางวัลในทุกๆงวดเช่นกัน แต่มีงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสี่ ลูกค้าถูกรางวัลใหญ่สุดเป็นรางวัลที่หนึ่งถึงห้าใบด้วยกันขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อขอสัมภาษณ์คุณยายหมวยผู้โชคดีรับรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้าน ประสานผ่านผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งคุณยายและครอบครัวให้สัมภาษณ์แต่ไม่ขอออกสื่อ คุณยายหมวยบอกว่ารู้สึกดีใจในความโชคดีที่ได้มานี้ โดยเลขดังกล่าวเป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์คู่กาย ที่คุณยายซื้อมาเองจากเงินเก็บที่ทำงานเป็นอสม เป็นรถจักรยานยนต์มือสองโดยจะซื้อเลขนี้ทุกๆงวดและก็ถูกรางวัลเรื่อยมา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรางวัลเล็กๆ ไม่เคยคิดว่าจะมาถูกรางวัลใหญ่เช่นนี้ ขณะที่เงินรางวัลที่ได้มานั้นก็จะนำไปใช้จ่ายตามความเหมาะสมต่อไป ทางทีมงาน TRNTV ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในงวดนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ